เธอเข้ามาทำให้ฉันช้ำชะดำช้ำช้ำชะดำช้ำช้ำชะดำช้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 ำชะดำช้ำช้ำชะดำช้ำช้ำชะดำช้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 ำหัวใจฉันมันช้ำเอ้ย
เมื่อเราไปแช่น้
โอ้แค่มองก็วูบวับเพราะคนอย่างเธอน่ะรักฉัน
ทำไมเราไม่ให้เขาร้องเพลงนี้ตั้งแต่แรก
EFM Fandom Live
เอาล่ะ เดี๋ยวเรามีเล่นเกมกันเนาะทุกคน
ใช่ค่ะ
อืม
ชื่อเกม Battle ฉ่ำนะคะ จะให้ LYKN มา Battle กันก็จะมีโจทย์ให้ น้องๆก็ Battle กันตามโจทย์ที่ได้รับเลย เขาบอกว่าเกมนี้ไม่มีคำว่าเพื่อนนะ เอาให้มันแบบฉ่ำที่สุดอ่ะโจทย์ Battle แรกนะคะก็คือเป็น Battle เรื่องการ dance ค่ะ ถ้าใครเริ่ม dance คนแรก dance เสร็จก็เหมือนแบบเอาอันเนี้ยฉีด แล้วคนที่โดนฉีดก็ต้อง
แดนต่อ
ต่อ
อ๋อ
เออ
ราวันค่ะ dance เพลงแรก Hit Me Up ค่ะ
ใครจะเริ่มก่อน
จะยิงใครนะ
เฮ้ย ใครพูดวะ
เออเลโก้เหรอเออโอเค
ใครพูดเด้อฉันรู้นะ
ก็เพียงแค่เธอนั้น hit me up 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 all night and then เธอน่ะฉันให้เธอพอใจ
เอ้ย
Make you scream like ooh
เออจริง
Cause all I want is you แค่มันก็วู
ร้องต่อสิร้องต่อ
I'm gonna make you sing up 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 all night baby gonna run up up up
รับบทหนัก
all night
เดี๋ยวก็ต้องจำเต้นก็ต้องเป็น
Like ooh Cause all I want is you
จบแล้วจบแล้ว
แล้วก็มีอีกหนึ่งเพลง
ค่ะ
Hot to Hot ใครก่อน ใครก่อน
ใครใครอ่ะพี่ฮงพี่ฮงก่อน
อ่ะพี่ฮงก่อน
พี่ฮงจบเมื่อกี้
ตายแล้วตายแล้วโอ้ยเธอที่ยังยังเชิญเข้าลองลองกันหน่อยไม่มั่นใจเลย
ฉันอันตราย but you gotta get it to you yeah เธอจะลองดีก็มาเข้ามาแต่ระวังนะจะไม่ได้กลับมาจะเป็นแท็กซี่ที่ไม่แค่เราเธอได้เข้ามาเธอจะรู้ cause I
Hot too hot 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 hot
hot too hot
เฮ้ย
แล้วเพลงจบแล้วไม่เต้นอะไรอ่ะ
เที่ยวเรา
ไป hot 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 เลยป่ะ
อันตรายฉันอันตรายก็ได้
Hot too hot
Hot too hot hot Take my heat too hot ah hot too hot
hot shaking my hips too hot cause
ลองเต้นเอง
Hot too hot
hot shaking my hips too hot cause I
hot too hot
พอแล้วอ่ะโจทย์ต่อไป vocal ค่ะ
เอาแล้ว
Vocal สองเพลงนะคะ
ขอให้มีเพลง When I Was Your Man
จำนน
ไม่มี When I Was Your Man แต่มีซ่อนไม่หา
อ่าแล้วก็ซ่อนไม่หาเริ่มเลยแล้วก็ฉีกต่อให้เพื่อน
ก็คงต้องยอมจำนนก็คนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้ว่า
ฉันเท่าไร ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นว่ารักฉันแค่ไหน แค่เธอไม่ได้รักก็แค่นั้น
ยอมจำใจเอ่ยคำว่าลาก่อน ใจจำยอมรับว่าเธอนั้นต้องไป
ก็ความจริงที่ว่าฉัน
แกแกให้เป็นเล็บอ่ะร้องคนที่สูงที่สุด
ไปเลยก็ไป
ขอโทษนะครับพี่นนท์ผมไม่ ไม่ผม
โฮงถ้าถ้าพี่เป็นโฮง
ผมไม่คุ้น
พี่จะยิงกลับ
อ่า
อ๋อยิงกลับได้เลยเหรอปั๊บปั๊บปั๊บ
ได้ดิ
เฮ้ยเหมือนจริงๆเลยพี่ก็ตกใจ
เลโก้เปิดเลย
ไม่หา
เพลงซ่อนไม่หาของพี่เจฟซัตเทอร์
โอเคเธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้ให้ไกลและไม่ต้องกลับมา
ไม่ใช่เธอ ไม่ใช่เธอก็
ไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา
ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Oh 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 fly you
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา ส่วนฉันจะส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมา
ลืมตาก่อน
ไม่ไม่พอฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ
พี่โองปกติฟังเพลงอะไร
ผมผมฟังเพลงกับเกาหลี
ไป
อันนี้ดีมาก
เซ็กซี่ค่ะ มีเพลงเอ่อติดฝนของพิกซี่แล้วก็เสนอตัวจาก
ต้องนำเสียงมันมาเบลปะ
ต้องเซ็กซี่
อ่ะลองดูลองดูลองดู
ต้องเต้นแบบเซ็กซี่ด้วย
เสียงมันมาเบล
อยากให้ฝนนั้น
เอาเสียงปกติก็ได้ลูก
เธอต้องไปเรียน
ปกติวิลเลียมปกติ
เธอต้องไปเรียนอยากให้ฝนนานกว่านี้จังเธอจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน
เซ็กซี่นะเซ็กซี่นะ
อยากเจอใครอยากเจอใคร
อยากเจอเธอทุกวัน
เซ็กซี่
เป็นไปได้ไหม
เซ็กซี่อีก
ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนดิ
อะไรมันเซ็กซี่คือ
ยิงยิงเพื่อนเลย
ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม
ถ้าเธอไม่รีบไป ฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม
เธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ฝนยังไม่ซาก
ลับไปเดียวไม่
รออีกแป๊บ
ฝนยังไม่ซา
รออีกแป๊บนึง
แป๊บเราเคยลาเธอได้ไหม
เย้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 
เธอแล้ว ไม่อยากให้เธอ
อันเนี้ยให้เขาให้เขาเปิดค้นหาเพลงก็ฟังก็หาไม่เจอ อันนี้ซ้อนไม่หา อยู่ด้วยกันนานๆๆอีกนิดมีเวลาให้เธอทั้งคืนนี้ If you wanna let me know รอเวลาที่เธอ
ลุกลุกด้วยลุกลุก
ชู
เออ
เอาเต้นด้วย
ไงยังไงไม่รู้ Baby you so fine I wanna make you mine
เธอยังไม่มีใคร ฉันขอเสนอ
มันเต้นนี่
ฉันขอ
ฉันขอเลย
ฉันขอเสนออยากเต้นพี่ต่อยอยากเต้นพี่ต่อย
ไปอันต่อไปค่ะ โจ๊ะ
โจ๊ะ
ติดโจ๊กไม่ไหว
ไม่ใช่
หิวเหรอ
โจ๊กไม่ใช่แล้วโจ๊ก
สาวบางโพและลืมพูดซิป
ป๊าด
ลองได้ไหมเนี่ย
อ่ะใครใครร้องได้บ้างเพลงสองเพลง
ผมร้องได้อยู่ แต่โจ๊ะยังไงเนี่ย
ถ้างั้นคนที่เหลือช่วยเต้นได้ไหม
เออ
เออเอาแบบโจ๊ะโจ๊ะ
แล้วไอ้คนที่ร้องไม่ได้ตอนนี้มาร้องเพลงเหรอ
ลองดู
โอเคมา
ไป
ลองลองเล่นเต้นฉ่ำมันไม่ไหวหรอกแต่นึกไว้ก่อน
one two three four
เอ้ยคิวโก้หน้ากลมผมยาวต้องตาโอ้โหซาบาโพเรนโกจริง
แต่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 ยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินบอกกับเฮ้ยได้สวยไปทุกสิ่งแต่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 รูปทรงสง่างามตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียมเทียมตาบางโพ
ทำเกินจัง
เรื่องพูดที่ผมไม่คุณ
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกซิบบ่หุ่นมาโชว์คือคักแท้รออายบ่อยากอายอายตอนเบานำผู้สาวตั้งบ่อยากอายตอนเบานำผู้สาวเพียงในสีขาวคือเป็นไฮแท้นอโอ้โอ้โอ้ละนะ
ไม่ได้อ่านเนื้อเลยเอาดีวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาได้ดิเออรบกวนคุณพี่จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผม
โอเคทำได้ดีทำได้ดี
ข้อสุดท้ายทำไม่ได้นะคะ
สุดท้ายแล้วครับผม
ชาม
เฮ้ย
เพลงเลิกกับเขาเดี๋ยวเหงาเป็นเพื่อนและฉ่ำค่ะ
เอาเลิกกับเขาก่อน
พออยู่แล้ว
นี่แต่คีย์ไหนกันเนี่ย
ผมเกิดมาร้องเพลงอยู่แล้ว
เพราะเพราะเพราะ
แต่ร้องเพราะหรือเปล่าอีกเรื่องนึง
ร้องเล่นเต้นฉ่ำอย่าง
นี่
นี่เราวันนี้ไม่มีผมนี่ไม่ได้วันนี้เนี่ยเพราะว่าเพราะมันจะขาดคำว่าร้องไป
แต่ว่าวันนี้
พูดเยอะแล้ว
และที่ทำทุกวันนี้คือ
ไปกัน
เลิกกับเขาเดียวเหงาเป็นเพื่อน
เต้นด้วยอย่าห้ามอู้ห้ามอู้
ฉันเศร้าด้วยคนเดียว
มา
ชื่อฉันเหงาขึ้นมาพอดี
นะขอเหงาเป็นเพื่อนกับเธอ
ให้ป่ะเธอจะโอเคแต่เธอเริ่มเบื่อ ที่นี้ฉันดูแลเธอก็ได้
คนดูร้องครับคนดู
วีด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 
เออ
วีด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 
ไป
วีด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 
วิกวิก
เออ
วิกวิกวิก
ก็ฝากเพลงวีคของเราด้วยนะครับผม
ไม่ใช่
อีกเพลงหนึ่งฉ่
ฉ่
เพลงซิงเกิลที่สี่ของ LYKN X จุมปอนครับ
ำขอแบบว่าแบบมินิเต้นให้ด้วยได้ปะ
อ่าได้ได้
เดี๋ยวเราจะอุ้มตรงนี้เลย
ไม่ได้
หลายล้านหลายล้านหลายล้าน
เราจะดูว่าถ้าลายเต้นที่ใหญ่มาก พอลงมาหดเหลือในพื้นที่เท่านี้ พวกหนูจะทำได้หรือเปล่า
เออ เป็นการ
อ่ะก็ลองดูคุณนา
เออเป็นยังไงคะคุณน้าค่ะ
เอาให้ห้องเลยนะลูก
เธอเข้ามาทำให้ฉันช้ำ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 
หัวใจฉันมันช้ำเอ้ย
เมื่อเราไปแช่น้
แค่มองก็วูบวาบ
เพราะคนอย่างเธอน่ะรักฉัน
ำตึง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 
ทำไมเราไม่ให้เขาร้องเพลงนี้ตั้งแต่แรก
อย่างน้อยคนดูก็ดู
ให้เขาไปร้องอะไรก็ไม่รู้
โอ้โห เมื่อกี้ไปสาวบางโพไปติดฝงติดฝนกันเขากลับบ้านกันหมดแล้ว
โอ๊ย
ชาวแฟนดอมทุกคนฟังให้ดี ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาด moment ฟิน ๆ แบบนี้กดเลย
กดเลยง่ายง่าย
อะไรอะ
EFM FANDOM LIVE.